สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้พี่ก็เอาผักเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ นี่ ทั้งผักแล้วก็ทั้งดอกไม้นะทุกคน นี่ค่ะ ก็เอามาไว้ในบ้านก่อน เพราะว่าไอ้ผักแบบนี้นี่กระถางแบบนี้นะคะ พื้นบ้านพี่มันเป็นไม้แบบนี้เนาะทุกคน พี่จะต้องไปหาซื้อล้อแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ว่ามันในนั่นแล้วเนาะ มันเย็นแล้วพี่ก็เลยไม่ได้ไปค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปซื้อพรุ่งนี้ค่ะ แต่วันนี้ก็เป็นใบลางจืดนะคะ FC พี่ก็อันนี้พี่ก็ไม่คิดว่าจะรอดละมั้ง แต่ว่าพี่สาวพี่บอกว่านี่ยอดมันก็มานี่เลยนะคะนี่ เดี๋ยวพี่จะดัดให้ลง พี่สาวพี่บอกว่ามันอาจจะโดนน้ำเยอะเกินไปนะคะ FC เพราะว่ามันอยู่ที่เมืองไทยนี่รากมันจะไปเลยเนาะ รากมันจะไปตามธรรมชาตินะคะ FC แต่ที่นี่นี่เหมือนกับเราบังคับให้มันอยู่นี่เนาะทุกคน นู่นหักเลย นี่อย่าไปโดนมันดีกว่ามั้งนี่หักเลยนี่ทีนี้ โอ้เนาะยอดกำลังงามๆนี่ นี่ค่ะ FC พี่ก็อยากจะให้ดัดมันอย่าให้มันขึ้นสูงเนาะให้มันเป็นพุ่มๆเนาะเหมือนบ้านเขาเขาจะเอาหญ้ามาทำเป็นไม้ประดับเนาะทุกคน แล้วก็ทำโค้งๆออกมาเนาะมันก็จะได้สวย อันนี้ก็เป็นผักปังเนาะผักปังก็ได้กินทั้ง4-5 ครั้งแล้วก็คุ้มแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อเนาะน้ำก็น้ำธรรมชาติเนาะน้ำจากฝนเนาะอันนี้ก็พริกของพี่นะคะ ทุกคนอันนี้คือห้องทำงานของพี่ทางนี้นะคะ FC ก็แต่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาต้นมาอีกหลายต้นนะคะ ที่ต้องเอามาเรียงไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้างนอกนี่1 องศาถึง3 องศาแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องรับแขกกันนิดนึงนะคะ FC นี่เขาปิดไฟกันหมดนี่ค่ะ ห้องรับแขกก็จะมีต้นมะนาวสีส้มนะคะ FC แล้วก็ไอ้มะกรูดสองต้นเนาะทุกคนตรงนี้แล้วก็มีพริกสองต้น นี่ค่ะพริกสองต้นเนาะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนแต่พี่ก็จะขยับขยายเอาพริกออกเหมือนกันนะคะ FC นี่ แต่ว่าก็ยังมีต้นที่อยู่ข้างนอกอีกนะคะ ยังไม่เอาเข้ามาเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ในห้องรับแขกตรงนั้นนะคะ ทุกคนที่สองพ่อลูกคนนั่งเอ้ยแก้วอยู่นี่วางนี่ไม่ได้นะลูก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนตรงนี้ก็เอามาเนาะต้นในมะขามกับต้นวาสนาเนาะอะไรนะงาช้างนี่ ทุกอย่างนี่พี่ไม่ซื้อเลยนะคะ ทุกคนแบ่งมาจากไอ้บ้านคนแก่เนาะทุกคนแล้วก็นี่ค่ะ ก็ส่วนตรงนี้ก็มีอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่ ก็นี่ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้เนาะนี่ค่ะ ขอบคุณเจ้าพ่อเปิดไฟให้ นี่ค่ะ FC ก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะ แต่ก็ยังไม่หมดนะคะ FC ก็ยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่ห้องครัวนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเอาต้นใบเตยมาวางไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะแดดส่องในช่วงเช้านะคะ นี่ ก็มีใบเตยแล้วก็มีต้นไอ้กระเป๋าเด็กนะคะ นี่ หรือว่ากระเป๋าเงินกระเป๋าทองเนาะทุกคน นี่ แล้วก็มีไอ้เศรษฐีเรือนในนะคะ ทุกคน เศรษฐีเรือนในแบบงอๆ นะคะ นี่ นี่ แล้วก็มีนี่ นี่ก็มาจากบ้านคนแก่เหมือนกัน แล้วก็มีไอ้ฤาษีผสมอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ที่ FC นี่พี่ก็ต้องหาไอ้นี่ หาล้อมาใส่นะคะ เพราะว่าจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ จะทำให้พื้นบ้านเราเสียนะคะ FC แล้วเราก็ไปตรงที่ห้องซักผ้ากันค่ะ เดี๋ยวพี่ต้องเปิดไฟแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ FC ห้องซักผ้าของเราก็จะมีนี่ ตระกูลตะบองค่ะ นี่ตระกูลตะบอง ตระกูลที่ไม่ชอบน้ำนะคะ FC ก็จะมาอยู่นี่ค่ะนี่ ก็กำลังจะออกดอกด้วยนะนี่ เห็นไหม เห็นไหม FC กำลังจะออกดอกให้พี่แล้วนี่ นี่ ถ้าโดนแดดก็จะออกดอกเลยนะคะ ตระกูลนี้ ตระกูลตะบองนี้นะ นี่กำลังจะพุ่งออกดอกก็สวยเหมือนกันนะคะ FC แต่นี่พี่ก็มาจากแบ่งมาจากน้องสาวแฟนนะคะนี่ น้องของเจ้าพ่อเนาะ เขาเอามาให้แล้วพี่ก็แยกออกค่ะ มันแยกง่ายเนาะ เพราะมันออกตุ่มออกมาแบบนี้ เราก็แค่หักออกมาแล้วก็เสียบลงไปในดินก็ได้แล้วค่ะ FC นี่ก็ตรงนี้ก็พี่ก็จะเอามาวางอีกนะคะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้เนาะ เพราะว่าพี่เนี่ยงานเยอะนะคะ FC <laughs> ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลา ก็เลยเอาแต่ไอ้ที่ว่ามันไม่ชอบไอ้อากาศหนาวมาก่อนนะ ส่วนที่ชอบอากาศหนาวนิดหน่อยก็เอาวางไว้ก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆ คิดว่าจะเอาวางไว้ตรงไหนเนาะทุกคน ถ้าจะทิ้งก็สงสารนะคะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ FC บาย